ตลอดระยะเวลาที่ทำดนตรีมาเนี่ย ผลตอบแทนของ การทำเนี่ย เทียบกับตอนนี้แล้ว อาจจะมีคนบางคนที่ขายยอดเทปได้มากมาย แต่เทียบกับตอนนี้ พี่พายว่าโชคดีที่ไม่ได้ทิ้งมันไป มันมีคนเข้าใจเราว่าเราทำอะไรอยู่แล้วก็ มีคนกำลังหา เหมือนกับเราเป็นก้าวเล็กๆในการที่จะหา หาตัวเองให้เจอ และการทำเพลงก็เป็น แค่ การเลือกชีวิตในมุมมองเล็กๆเท่านั้นเอง ถือว่าโชคดีที่อดทนมาถึงตรงนี้
มาให้พวกมึงวิจารณ์ ทำงานให้พวกมึงเหยียบย่ำเล่น หรือเห็นกูเป็นกากเดนสังคม
ธรรมชาติของของเพลงพี่พรายเนี่ย ยังไงสักคนมาฟังเนี่ย ก็ต้องมีแนวคิดที่ขบถส่วนหนึ่งแล้วล่ะเพราะว่าเพลงมันฉีกออกจากตลาดฉีกออกจากสังคมทุกๆคนที่เขาฟังกันอยู่อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนฟังเพลงเนี่ยพื้นฐานเลยเนี่ยมันจะมีรู้สึกขบถในใจนิดๆแล้วล่ะ
ในช่วงแรกที่พยายามเนี่ยอยากให้คนยอมรับเนี่ยก็คงเหมือนคนอื่นพยายามให้คนยอมรับแต่พอเราเริ่มรู้แล้วว่ามันไม่มีความหมายแล้วการยอมรับเพราะเราต้องเองต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นก็คือการค้นหาตัวเองบทเพลงหรือบทกวีเนี่ยมันก็เหมือนกับการปลดปล่อยความรู้สึก เศร้าหมองหรือรู้สึกแย่ ซื่อสัตย์กับมันยอมรับมัน พอเราปลดปล่อยออกมาปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าการปลดปล่อยเนี่ยมันทำให้เราสามารถยืนอยู่ในสังคมได้แฟนเพลงเราที่ฟังเขาก็คงรู้สึกคล้ายๆกันว่าพอเขาปลดปล่อยออกมาเขาก็จะยืนตรงนี้ได้ยอมรับมันได้ว่า มีครอบครัวที่แตกแยกมีคนไม่สนใจเราไม่สนใจคนอื่นเราอยากอยู่คนเดียวอยากจะเศร้าอยากจะทุกข์คนเดียวคือเหล่านี้มันก็แมทกันว่ามันเป็นความจริงที่มีอยู่ในสังคม
ช่วงนั้นอาจจะเป็นแบบว่าเลยวัยรุ่นมาวัยรุ่นปลายๆมานิดนึงแล้วมันเป็นช่วงที่แบบว่าเวลาเจออะไรที่มันแบบหนักๆเจออะไรที่มันท้อๆอ่ะเพลงเพลงพรายเนี่ยมีกำลังใจแบบมหาศาลจริงๆคือจำได้เลยว่ายิ่งเครียดเวลายิ่งเครียดอะไรเท่าไหร่นะฟังไปปุ๊บนี่เหมือนกับ เหมือนกับว่าเหมือนมีมนต์อะไรมาเสกให้มันหายไปเลยอะไรเงี้ยเหมือนมันแบบว่าเออเหมือนเสกให้มันหายไปเหมือนมีคนมาปลอบเราอะไรเงี้ย
รักเธอ ผู้ที่มีดวงตาเศร้า เหงา สุดจะเหงา เมื่อไม่มีใครเขา ปลอบโยน ฉันรักเธอ
ถ้าเป็นยุคก่อนๆนะนะที่ที่ฟังแล้วติดหูกันมากๆเนี่ย สัมผัสได้เลยว่าเป็นเพลงที่แบบ มันมาจากความอัดอั้นของพี่พรายเองด้วย แล้วมันสื่อถึงความอัดอั้นของเราเองด้วยแล้วมันต่างคนต่างแบบ มีพลังอะไรข้างในที่มันอัดอั้นออกมาแล้วเราก็ฟังเราถึงสัมผัสกันได้เราถึงอะไรก็มากขึ้นช่วงหลังๆเนี่ยเพลงเริ่มสวยขึ้นเริ่ม เริ่มมีความเป็นบทกวีมากขึ้น
มุมมองเมื่อก่อนก็คือว่าใครไม่เข้าใจเราเนี่ย เราก็อยู่คนเดียวได้ เราอยู่กับความเศร้าได้เราอยู่กับความเหงาได้แล้ว มึงจะว่ากูไม่เป็นไร เนี่ย แม่งยอมรับความจริงนะ มันเกิดขึ้นโดยตัวเราเองโดยยังไม่ต้องเกี่ยวกับเรื่องอื่นเรารู้สึกยอมรับมึงด่ากูใช่ไหมกูยอมรับโอเคมึงด่าไปกูไม่สนนะกูแม่งไม่มีเหี้ยไม่มีค่า มึงด่าไป แต่กูกูก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตของกู นี่คือสิ่งที่แบบเป็นเมื่อก่อนมันถึงเมื่อก่อนนั้น
มีคนชอบด่าเราใช่ไหม โคตรแม่งเลย ทำไมมันต้องด่าเราอะ เราไม่เคยด่ามันเลย ไม่ชอบก็ต่างคนต่างอยู่ใช่ไหม
แต่หลังจากที่เรายอมรับไปเรื่อยๆแล้วเราเริ่ม มาสู่ สิ่งที่ถูกต้องเขาเรียกว่าครูบาอาจารย์ดีกว่า พี่พายก็มีครูซึ่งไม่เคยพูดมาก่อน แต่ก็อยากจะบอกว่า ครูคนนี้ก็คือ เขาไม่สนใจเรื่องศาสนามาก่อน เขาชื่อ ชื่อโกเอนกาเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่ไม่นานมานี้เอง แล้วเขาก็ไม่รู้หรอกว่าพี่พายอยู่ในโลกนี้ด้วยเขาไม่รู้จักด้วย เพียงแต่ว่า เขาได้ทำสิ่งหนึ่งซึ่ง มีค่ากับชีวิตพี่พายมาก แต่แม้แต่ตอนที่เขาตาย แม้แต่ตอนที่พี่พี่พายรู้ว่าเขาเสียชีวิตไปเนี่ย เหมือนแบบ เขาเปลี่ยนโลกจากความโหดร้ายอ่ะเป็นความสวยงามให้พี่พายใช่ไหมแต่แม้แม้แต่วันที่เขาเสียชีวิตไปพี่พายก็อยู่ในยังอยู่ในความเลวร้ายอยู่เลย ยังอยู่ในความโหดร้ายของชีวิตอยู่เลยและไม่สามารถจะทำอะไรได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามว่ามันเปลี่ยนไปได้ยังโลกที่มันโหดร้าย โลกมันก็เป็นของมันอยู่เดิมใจเราต่างหากโหดร้ายกับตัวเอง โหดร้ายตัวเองมากไม่สงสารตัวเองไม่รักตัวเองเลย ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่
ถ้าเธอเหงา ฉันจะเป็นเพื่อนปลอบใจ ถ้าเธอเศร้า ถ้าเธอก้าวร้าว
สิ่งที่ที่พี่พาย เป็นทุกวันเนี่ย ก็เพราะว่าแกได้ได้ได้สัมผัสกับธรรมะ แล้วก็แกได้ปฏิบัติจริงๆจังๆด้วยก็เลยก็เลยพลิก ความคิด วิธีการหรือแม้กระทั่งการแต่งเพลงของแก ออกไป แต่ในสิ่งที่เป็นตัวตนแกดั้งเดิมเนี่ย ไม่รู้นะครูเชื่อว่าแกก็ยังไม่ได้ทิ้ง เพราะถ้าแกทิ้งนะ ทุกๆคอนเสิร์ตที่ผ่านมาแกจะไม่เอาเพลงเก่ามาเล่น แต่ทุกวันนี้ที่เล่นคอนเสิร์ตแกยังเอาเพลงเก่ามาเล่นแกก็ไม่ทิ้ง เพราะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เป็นตัวแกมาทุกวันนี้เหมือนกัน
ดนตรีนี่จริงๆเนี่ย มันคือความบันเทิง เขาบอกว่า มีอยู่ห้าอย่างในการที่ให้แล้วไม่มีประโยชน์ ให้ความบันเทิงคือหนึ่งในนั้น ไม่ได้บุญ ไม่ได้บุญเพราะฉะนั้นแต่ว่าอย่าลืมนะ ทุกอย่างมันจะต้องมีข้อยกเว้น ถ้าความบันเทิงนั้นเป็นเต็มไปด้วยความจริง ของสังคมความจริงของชีวิต มันก็อาจจะทำให้คนคนหนึ่งตระหนักรู้ได้ สิ่งที่พี่พาอยากพูดวันนี้ก็คือว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้เห็นได้เห็นตัวเองคือเหมือนกับว่าเราเห็นคนอื่นแล้วเรารู้ว่าไอ้คนนี้เป็นยังไงแต่อยากให้ทุกคนได้เห็นตัวเองแล้วโดยเฉพาะ เห็นตัวเองในด้านที่ตัวเองซ่อนเอาไว้ แล้วเราไม่มีสิทธิ์จะรู้เลยว่าเราซ่อนอะไรไว้เพราะว่ามันเป็นจิตใต้สำนึกซึ่งเกินกว่าที่เราจะไปรู้ว่าคืออะไร เพราะฉะนั้นในวิธีที่เราจะค้นหาตรงนี้มันไม่มานั่งอ่าน ต่อให้คุณอ่านหนังสือที่คุณชอบมากอ่านกี่ร้อยเที่ยวคุณก็ไม่มีทาง หรือคนที่เป็นศาสดาของคุณในแต่ละศาสนาคุณก็ไม่มีทางเข้าใจจนกว่าคุณจะต้องทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนซึ่งมันก็ตรงกับมันตรงกับเราโดยบังเอิญว่าเราเป็นคนที่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะนี่แม่งคืออะไรตัวเรา
นาฬิกาตายยังบอกเวลาแก่ฉัน ความถูกผิดนั้น มันไม่มีความหมาย เพลงคือเพื่อน ความเหงาคือน้องชาย จะเลวจะร้ายไม่เคยกลัว ถึงโดดเดี่ยวถึงผิดหวัง เป็นเพียงสายลมพัดผ่านไป เมื่อยังมีเพลงร้องปลอบใจ ว่ายังมีเธออยู่ ใช่ไหม